ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าเซี้ยไชน่าทาวน์
ครับ ครับ
และเมนูที่จะมาสอนเขาเรียกกันว่ากระเพาะปลาน้ำแดง
น้ำแดง
น้ำแดงเลยนะครับท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่ตรงนี้อย่างนี้แล้วเรามาดูกันได้ว่าร้านเขามีประวัติความเป็นมาอย่างไงน่าสนใจยังไงและทำไมเขาถึงทำกระเพาะปลาน้ำแดงได้อร่อยขนาดนี้
น้ำแดง
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณก่อเกียรติเจียรจรัสจากร้านเซี้ยไชน่าทาวน์ครับ
พี่ไก่ครับพี่ไก่สวัสดีครับพี่ไก่เชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
ไก่สวัสดีครับครับเชิญเลยครับไก่จริงๆแล้วเนี่ยไก่ไม่ใช่คนแรกของการทำเซี้ยไชน่าทาวน์ถูกต้องไหม
สวัสดีครับ ครับผมเป็นรุ่นที่สองครับทำตอนคุณพ่อครับ
รุ่นที่สองคุณพ่อคุณพ่อทำมาจนถึงตอนนี้กี่ปีละ
หกสิบกว่าปีแล้วครับ
หกสิบกว่าปี และคำว่าเซี้ยไชน่าทาวน์จริงเนี่ยไม่ได้ใช้ชื่อคำว่าไชน่าทาวน์เฉยมันอยู่ที่
ถนนเยาวราชครับ
อยู่ไชน่าทาวน์จริงๆอยู่เยาวราชแล้วก็เซี้ยนี่อยู่ที่เยาวราชมานั้นก็หกสิบปีแล้ว
อ๋อ
ครับ
หกสิบปีเป็นห้องแถว
ปัจจุบันเป็นห้องแถวแล้วครับผมเติบโตมาจากรถเข็นแผงลอยเลยครับ
เป็น นี่ฮะแรกสุดเลยคุณพ่อทำเนี่ยสมัยก่อนนะท่านไม่ทันหรอกถ้าบางท่านเท่านั้นที่จะทันว่าคำว่าหกสิบปีสมัยก่อนเวลาขายกระเพาะปลากันอย่างนี้มันจะเป็นรถเข็นนะครับ
รถรถ
ครับ
ใช่
เป็นรถเข็นแล้วมันมี
เป็นรถเข็นเหรอครับ
เป็นแผงลอยอ่ะรถเข็น
มัน
เออ
แผงลอยคือเข็นไป
ไม่ไม่ใช่แผ่นรองครับเป็นรถเข็นจริงๆแล้วก็มีไอ้เขาเรียกอะไร
มีชามใหญ่ๆเป็น
ใช่ใช่
ไม่ใช่ชามครับเป็น
เป็น
หม้อ
หม้อเป็นเป็นหม้อฮะเรายาวลึกๆอย่างเงี้ย
เป็นหม้อหาบ ใช่มันจะเป็นทรงแนวตั้ง
อ๋อเหรอ
แนวตั้งนะอย่างเงี้ยลึกๆแล้วก็เข็นขายกัน
อ๋อวันนี้ผมไม่ทัน
แล้วคนก็จะรู้ว่ากระเพาะปลามาเวลาไหน อาหารอะไรก็ตามมาเวลาไหนมันจะเป็นอย่างนั้นลักษณะนั้นคนก็จะเรียกกัน
ครับ
ถามตรงๆนะไก่ทันไปกับคุณพ่อบ้างไหม
ผมช่วยงานตั้งแต่เด็กครับ ผมปีนี้สี่สิบสาม
อ่า
ผมตั้งแต่ประมาณเจ็ดแปดขวบ
อืม
ผมก็ไปช่วยล้างจานแล้วครับ
อืม
ตั้งแต่สมัยก่อนคุณพ่อขายในเวิร์กนครเกษม
อ๋อ อ่าอ่า
อืม
อ๋อ
ก็ไปช่วยล้างจาน
ผมก็เริ่มจากล้างจาน
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเธอก็ตั้งแต่ประถมมัธยมมหา
ใช่ครับทำงานตลอดครับ
ทำมาตลอด
ใช่ครับ
วันไหนถ้าเกิดว่างจากการเรียนหนังสือก็ต้องช่วยพ่อตลอด
อย่าใช้คำว่าว่างครับเลิกเรียนกลับมาทำงานเช้าตื่นไปเรียนครับ
อ่า อ๋ออย่างนั้นไม่เรียกว่าว่างคือเป็นหน้าที่เลย
ต้องต้องทำตลอดต้องทำ
ใช่ครับ
เป็นหน้าที่เลยคุณพ่อมีลูกกี่คน
สองคนครับ
สองคนเรากับใคร
กับพี่สาวครับ
กับพี่สาวพี่สาวช่วยไหม
นิดหน่อยครับ
ไม่เหมือนลูกชายนะ
ครับ
โดนซะโดนซะโดนซะและนี่คือประวัติศาสตร์ครอบครัวของเขาที่ร้านตอนนี้ที่เรียกว่าเซี้ยไชน่าทาวน์ขายอะไรอยู่บ้าง
หนักเลย
เรามีขายกระเพาะปลาน้ำแดงผัดหมี่ฮ่องกงหมี่กระเฉดปูผัดผงกะหรี่กระเพาะปลาผัดแห้งครับ
อืม นี่คือหลักๆของเราเลย
ใช่ครับ
ซึ่งงานอย่างนี้ลักษณะนี้คุณพ่อถนัดมากๆ
ใช่ครับ
ปัจจุบันกลายเป็นเราถนัดไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคุณพ่อยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่นะครับ ท่านมาดูกันอันนี้เวลาท่านไปที่ร้านหรือท่านอยากจะสั่งกลับบ้านมันจะได้ความสดตรงนี้คือมันเป็น
ชามเงี้ย
เป็นหม้อดินครับ
เป็นหม้อดินแบบนี้
ร้อนๆเลย
ร้อนๆอย่างนี้ทุกคนไม่ไม่ใช่ว่าครับว่าทำไว้เสร็จแล้วพอท่านมาแล้วสั่งแล้วก็ใส่ให้อย่างนี้ไม่ใช่นะครับทำสดๆ
ใช่ครับ
หม้อต่อหม้อ
ทุกหม้อดินหม้อต่อหม้อมาดูกันว่าทำยังไงกระเพาะปลาน้ำแดงจากเซี้ยไชน่าทาวน์
ใช่ครับหม้อต่อหม้อ
นี่ร้านเขาครับ เมื่อก่อนไม่มีอย่างนี้นะครับ
เป็นรถเข็นเลยครับ
ครับแล้วก็มาจนตอนนี้เป็นอย่างนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เราเริ่มต้นจากเห็นทั้งหมดนี้แล้วเริ่มต้นจาก
นี่ครับเราวิธีการต้มกระเพาะปลาครับตั้งน้ำให้เดือดครับ
ครับ
แล้วใส่กระเพาะปลาลงไปครับ
ครับ
ต้มให้นิ่มครับใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีครับ
ครับ มันจะนิ่มสักสามสิบนาที
ใช่ครับ แล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาดประมาณ ห้าถึงหก น้ำครับ
นิ่มเสร็จแล้วต้องมาล้างต่ออีกห้าถึงหกน้ำ
ใช่ครับเพื่อขจัดความมันให้ออกให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้เลยครับ
คือไม่อยากให้มันเลยว่าง่ายๆล้างเสร็จแล้วไปแช่ไว้น้ำไว้คราวนี้เห็ดหอม
ใช่ครับ ใช่ครับ วิธีการทำนะครับทีนี้ทำข้าวปลาแดงเราใส่เห็ดหอมลงไปครับอันนี้เป็นน้ำสต๊อกไก่ครับน้ำซุป
ครับ ครับ
ใส่น้ำซุปลงไปครับในหม้อ
ครับ
อันนี้เป็นซอสเค็มครับ ใส่ลงไปครับหนึ่งช้อนครับ
ครับ
ซอสเค็มตัวที่สองครับใส่ลงไปครับ
ครับ ซอสเค็มมีสองอัน
ใช่ครับอีกหนึ่งช้อนใช่ครับ
ครับหนึ่งกับสองครับใส่ลงไป
น้ำมันหอยครับ
ครับ
หนึ่งช้อนเหมือนกันครับ แล้วเร่งไฟแรงครับตั้งน้ำให้เดือดนะครับให้น้ำซุปเราเดือด
อืม
แล้วก็ใส่กระเพาะปลาลงไปครับที่ต้มเสร็จแล้ว
ครับ
แป้งมันครับ พอน้ำเดือดปุ๊บเราใส่แป้งมันลงไปคนต้องรีบคนให้ไวอย่าให้แป้งจับตัวเป็นก้อนครับ
ครับ
แล้วให้มันเดือดขึ้นมาแล้วสีมันจะใสครับเนื้อปูก้อนครับ
ครับ ครับ
เราสั่งตรงจากสุราษฎร์ครับ
ครับ
เนี่ยครับแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเทครับ
แล้วก็โรย
มีท็อปปิ้งด้วยผักชีครับ
ปูอีกทีนึงผักชีอีกทีนึง
ครับผม
มีทั้งล่างข้างบน
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับกระเพาะปลาน้ำแดง
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วกระเพาะปลาน้ำแดงครับ เวลาดูตรงนี้มันง่ายมากท่านผู้ชมแต่กระบวนการนะระหว่างที่เขาชิมผมจะพูดถึงความยากของมันนะกระเพาะปลาพวกนี้ต้องสั่งพิเศษป่ะ
ใช่ครับของผมสั่งให้ทำเป็นพิเศษสำหรับผมโดยเฉพาะเลยนะ
ยังไงอะยังไง
คืออย่างกระเพาะปลาทั่วไปถ้าคนไปซื้อธรรมดาครับมันจะอมน้ำมันมันจะหนักน้ำมันเปรียบเทียบข้าวต่อยกระเพาะปลาเนี่ยครับถุงหนึ่งสมมติห้ากิโลต่อห้ากิโล
ครับ อืม
ถ้าถุงห้ากิโลถุงเล็กกับห้ากิโลถุงใหญ่
อ่า อ่า
อาต่อยว่าอย่างไรต้องดีกว่า
ถุงใหญ่
ใช่ครับผมสั่งทำพิเศษแบบนั้นเลยครับ
เพราะว่าถุงใหญ่มันจะไม่อมน้ำมัน
ใช่ครับอาต่อยลองจับดูแทบไม่มันมือเลยครับ
นี่ มันจะมันแทบจะไม่มีน้ำหนักอยู่เลย
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาต้องการจะให้มันน้ำมันน้อยสุดขนาดว่าน้อยที่สุดแล้วนะตอนที่ไปต้มเสร็จแล้วยังต้องมาล้างอีกตั้งสี่ห้าครั้ง
ใช่ครับ
เพื่อให้น้ำมันออกให้มากสุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ใช่ครับ
นั่นอย่างที่หนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งกระเพาะปลาเขาต้องสั่งพิเศษร้านเขานะครับร้านเขานะครับเพราะฉะนั้นวิธีการคิดเขาคิดอย่างนั้นก่อนเลยนะครับอย่างที่สองครับ ทำไมเขาต้องเลือกทำไมต้องล้างน้ำขนาดนั้นทำไมต้องพิถีพิถันขนาดนั้นมันจะได้ไม่มีกลิ่นหืน
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับเพราะกลิ่นหืนนี่ไม่มีใครต้องการเลยในกระเพาะปลา
ใช่ครับมันคือ pain point เลยครับ
ถูกไหมครับ pain point ของมันคือเลือกไม่ดีนี่มันเจอแน่ๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
แต่นี้เวลาที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้มันก็จะมีเห็ดอยู่ด้วย
ใช่ครับ
นี่ครับ ทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ถูกไหมฮะไอ้พวกนี้ต้องทำเตรียมไว้
ใช่ครับมันต้องล่วงหน้าหนึ่งวัน
อันนี้ต้อง ต้องล่วงหน้าฮะท่านผู้ชมครับเห็ดนี่ก็ไม่ใช่หมูหมูนะครับเวลาจะทำกว่าจะต้มออกมากว่าจะทำออกมาให้มันเป็นอย่างนี้ได้ถูกไม่ถูก
อ๋อเพราะมันมาแห้งๆใช่ไหม
ถูก พอแห้งเสร็จเราต้องมาแช่น้ำแล้วตอนแช่น้ำเราต้องล้างน้ำครับประมาณ ห้าถึงหก น้ำ
เหมือนกัน
เพื่อให้สิ่งสกปรกทุกอย่างออกไปเยอะที่สุด
ครับแล้วมันยัง
แล้วก็แช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ
ใช่แล้วก็ยังมีน้ำซุปโครงไก่อีกน้ำซุปโครงไก่ก็เป็นสูตรของเขาเลยกว่าจะทำมาได้ปรุงรสด้วยน้ำตาลก้อนใส่เกลือใส่นู่นใส่นี่รากผักชีเคี่ยวเคี่ยวเท่าไหร่รู้ไหมฮะสี่ถึงหกชั่วโมง
ใช่ครับ
กว่าจะได้กว่าจะได้ไอ้น้ำซุปเขามาที่เมื่อสักครู่ที่บอกใส่น้ำซุปไปแล้วดูมันหมูหมูเงี้
ใช่ครับ
ฮะ
ยมันไม่ได้หมูฮะมันผ่านการทำมาอย่างนั้นส่วนเนื้อปูเขาก็สั่งมาจากดอนสักสุราษฎร์ธานีเหมือนกันถ้าจะเอาที่ดีที่สุดก็มาจากสุราษฎร์นั่นแหละมาจากลักษณะนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับคุณอ๋อครับ
ใช่ครับ
โอ้โหอร่อยมากคุณผู้ชมคือพอมันเป็นชามต่อชามอ่ะแล้วกระเพาะปลาครับเขาหั่น ชิ้นใหญ่แล้วมีความหนาไม่ได้หั่นเป็นเล็กๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลามันกัดไปแล้วมันแบบ เต็มคำหน่อยไม่มีกลิ่นหืนเลยและตัวน้ำแดงเขาอะมีรสชาติอ่อนๆกลมกล่อมมากผมไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ
ใช่
ไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรเลยเพราะว่าต้องการรสจริงๆเขาอะและเห็ดหอมแบบที่อาบอกเลยพอเขาทำเตรียมไว้หนึ่งคืนแล้วมันแบบโอ้โห อร่อยมาก
คุณโก้ครับ
คือหนูจะบอกคุณผู้ชมว่ากระเพาะปลาเราเคยกินมาเยอะแยะมากมายส่วนมาก
ผมทำเองนะ ผมต้องล้างพริกก่อนหนึ่งวันตากแห้งแล้วค่อยมาล้าง
พูดตรงๆนะครับคุณผู้ชมเวลาหนูกินกระเพาะปลาหนูต้องปรุง เพราะว่ามันจะได้ได้รสชาติในสิ่งที่ เราต้องการแต่วันนี้ หนูบอกเลยหนูไม่ได้ใส่เลยน้ำต้มซีอิ๊วอะไรเนี่ยหนูบอกคุณผู้ชมว่ากระเพาะปลาของเขาคือรสชาติ ดีมากแล้วก็แบบ
หืม
เข้าใจเลยว่าเออเฮ้ย ไม่ไม่แปลกที่ที่ทำไมอยู่มาถึงหกสิบปี คุณผู้ชมครับ เซี้ยไชน่าทาวน์
ฮะ
นะครับกับกระเพาะปลาน้ำแดง ของคุณไก่นะครับเมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อากินแล้วเป็นไงครับ
แต่ แต่หนูอยากจะฝากบอกคุณไก่นิดนึง อ่าจริงๆแล้วเนี่ยหนูก็ไม่อยากจะพูดคือพูดไปมันจะ
คุณไม่ต้องพูดผมพูดดีกว่าครับเขากินไปคำเดียวสองคำเองครับ
อ๋อ
นิดเดียวครับชิมนิดเดียวที่เหลือเขาไม่กินแล้วครับ
เอาทำไมอ่ะ
เขาไปฝากแม่ครับ
โอ้
คือ
ผมพูดผิดต้องบอกด้วยว่าผมพูดผิดครับ
ถูกทุกคำครับผมถูกตั้งแต่คิดครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่หนูอยากจะพูดว่าพี่ไก่ไม่ควรหลอกคนดู
ครับผมโอเคครับ
เอาทำไมกัน
ยังไงครับ
กระเพาะปลาน้ำแดงหนูไม่เห็นมีน้ำแดง
อ้าว เขาเรียกไอ้น้ำนี่น้ำแดง
นี่แหละครับท่านผู้ชมในการทำงานเนี่ยความเซ่อความฉลาดนี่สำคัญมากผมมีพิธีกรที่อย่างนี้ฉลาดเห็นไหมเพราะว่าเขารอบคอบมากอ๋อ
อ่ะครับ วันนี้วันนี้หนูจะทำให้มันเติมเต็ม
เลยครับ
นี่ฮะนี่กระเพาะปลา นี่น้ำแดงครับ
เห็นไหมฮะ
คุณผู้ชมครับ
ดูความฉลาดของเขาสิครับท่านผู้ชมครับ
ต่อไปเนี่ยเวลาพี่พี่ไก่ไปขายที่ร้านพี่ไก่ต้องอย่างงี้กระเพาะปลานี่น้ำแดง
ช่วย
ไอเดียครับ
ให้เอาแก้วหนึ่ง
ครับช่วยช่วยกรุณาโหวตมาว่าควรเอาออกไหมนะครับโหวตมาเลยนะครับโหวตมาเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณไก่คุณก่อเกียรตินะครับขอบคุณเสียชนะทาว และนั่นนั่งอยู่ตรงนั้นภรรยาเขานะครับคนคนนี้ครับภรรยาแล้วก็นั่นผู้ร่วมงานทั้ง
ใช่ครับ
ภรรยาที่ใส่หมวกใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช่
สองคน ไม่ใช่ครับอันนั้นไม่ใช่ฮะ
คนกลาง
อ๋อคนกลางอ๋อขอโทษขอโทษ
โอ้โหอันนั้นอันนั้นคนนั้นยิ้มใหญ่เลยนะฮะไอ้ท่าทางเหมือนแบบเออเอ๊ะ
บอกว่า โอ้ยเข้าเป้า
เข้าเป้าอะไรเข้าเป้าอะไรสักอย่างนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมฮะมันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้ายิ่งไปที่ร้านท่านกินสดๆผมมีความสุขเลยผมรู้เลยว่าหม้อนี้เป็นหม้อแห่งความสุขของผมเลยเท่าไหร่ในหม้อหนึ่ง
โห
ชามนี้สองร้อยบาทครับ
สองร้อยบาทท่านผู้ชมมันเป็นสองร้อยบาทที่คุ้มมากๆและที่อิ่มจริงและท่านจะได้กินของแท้ของแท้นี่สำคัญมากความรู้สึกแท้ๆกันกินกระเพาะปลาหกสิบปีไปได้ที่เซี้ยไชน่าทาวน์
โอ้ ต้องย้ำอีกนิดนึงนะครับเซียเขาคือใช้ไม้โทและไม่มีสระหลังยอยักษ์นะครับอันนี้คือเซียไชน่าทาวน์ของเขา
ครับสระเอ
ชื่อเขา ซอโซ่
ซอโซ่
สระอี
สระอีไม่โทยอยักษ์เซี้ยไชน่าทาวน์
อ่า
เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยยกครับเมนูนี้เขาเรียกกันว่ากุ้ยช่ายสีชมพูหรือจริงๆถ้าเป็นภาษาจีนก็เรียกว่า
อ่างถอกล้วย
ซึ่งในเมืองจีนเนี่ยเขาเชื่อว่ากินแล้วเราก็มีสุขภาพดีอายุยืนยาว
หาบขายอยู่ในตลาดปากน้ำโพเมื่อกี่ปีก่อน
ประมาณเก้าสิบปี
เก้าสิบปีก่อนแล้วไม่รู้ยังไงฮะเจาะแกงปูครับ มันเป็นความลงตัวที่เหมาะสมมากๆ
จริง บอกเลยว่ารสชาติมันแบบมันหอมหวาน
มันนุ่มนวลลึกล้ำแล้วมันหอมเหลือเกินนะครับ
บ้านเก่า ร้อยยี่สิบ ปีค่ะ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ครัวคุณต๋อย บ้านเก่า
ใช่ค่ะ